สำบายดีพี่น้องซิมโลดซิมโลด
ว่า ป้าตุ้ยอยู่ในพุ่นบ่ เขาให้เอาถ้วยกับข้าวมาได้เพียงเดี๋ยวสิจ่ายเงินให้ดอก
ว่าสิมา
ครับ ครับแล้วเจ้
ว่าสิมาง่ายบ่ล่ะมากินข้าวนำกันเด้
กินข้าวนำกัน
เขาสักวันจนส้นตัวมันติ
อดวง
ทีมงานอีก7-8 คน หาอยู่ในรถ
บ่ โอ้สุดยอดสุดยอดเล่นดนตรีสุดยอดเลยโอ้คักมาเบิ่ง
เดาๆไป เดาๆไปแต่ว่าก็เล่นเรื่อยๆอยู่ครับ
อืม
น้องลองทีมงาน
เจ้
เอานี่เด้พอแล้วนี่เด้เฒ่าโอ้ยบ่ได้บอกแล้วเนาะ
โอ้ยเข้าไปทางไหนเดี๋ยวหนึ่ง เข้าไปทางไหนบ่หนึ่ง
บอกผมไปร้านค้านี่ครับ
บอกว่าให้เจ้าเข่ากับถ้วยไหม
ไปเอาไฟน้ำ
กับมือแรงว่างๆครับ
เอาอย่าง
เข่ากับถ้วยมากินตัวเฮาจังน้อยก็เรียนบ่ได้
ไป ขึ้นเล่นน้ำ กินน้ำคุณธนาดอก
ไปหาพี่แหลมพุ่นแล้วเราอยู่หม่องใดเหรอ
เดินทางปลอดภัย
เรา
ขาดหยังวะ
พญาแหลมอยู่ข้างกกโพทางนี้พ่อ
อันนี้ยัง
เอาต้องเอาไปหนีมันวะ
แต่ว่า
แม่นรถพญาแหลมน่ะอยู่
ยังวะ
จางบ่
ข้างลำโพง
จักจางแล้วก็มัน
เดี๋ยวผมไปเอาให้
จักจางอยู่
กันนั่นล่ะ
เอา
เด้อ้าย
คอยเฮ็ดไว้เพื่
ถ้วยจัก10 บาทเด้อเดี๋ยวเอาเงินก่อน
อคนที่เขาบ่กินนั่น
ถ้วย10 บาทเราก็ของเขาที่ไหนเถ่า
จังเติมเอา
ของเขาอยู่นี่ล่ะเฒ่านี่
ของข้าว
คันมันเฮ็ดเข้มเลยนะมันแก้ไขบ่ได้แต่ว่าคันเราเฮ็ดแบบเนี้ย
ต้องเอาถุงไปใส่
แต่ว่า
ถือว่ามันจางบ่เราก็เติมเอา
เอามันจางจางอยู่อ้าย
ไปใส่น้ำปลาอีกอัน
เออเอาให้ลาวโลดเฒ่านั่นแหมอยู่ถังนั่นแหม
เอาถุงไปใส่รถยัง
อยู่ถังเลี้ยงข่อยเอาตั้งไว้ถังเลี้ยง
เอาถุงก็ได้พ่อ เอาหลายๆหลายคนเอาทุกน้อง พ่อกำลังจะ ทำกับข้าวกินพ่อมอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ เฮ็ดกับข้าวกินกันซะเด้มื้อนี้
ต้มไก่พ่อมอดต้มไก่บ้าน
เอาชูรสใส่
แต่ว่ากันพ่อมอดไปยำบ้านก็สิต้มไก่นะ
อ้ายเอาชูรสใส่อีกจักหน่อย
บ่
เออ
ต้มไก่บ้านนะ
ใส่ชูรสนำอีกจักหน่อย
ฮะ จ้ะ
รสดีก็ใส่นะ
ลูกสาว
อืมวาด <laughs> สบายโพด
พอเล่น ลูกสาว
เอาตัดขน
เอามา10 บาทบอกกันบอกพ่ออังเปาไปแล้วล่ะ เราจังมาน้ำกัน
อันนั้นต้มแล้วบ่ล่ะ
เป็นละ
ฮะ ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ต้มแล้วว่าปรุงเคียง
ฝนตกบ่ลูก
มันบ่แม่นปรุงแล้วมันอั่นบ่ทันได้ปานใดก็เลยปรุงเพิ่ม
แล้วสายไฟอยู่หม่องใดวะคือดับดู
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ฮะเพิ่นไปจีนอยู่ว่าหั่นแหม
ก็จะไปหยับปลั๊กติ
นั่นๆๆๆอยู่หั่น
มีบ่เผาบ่มีเด้
ปลักหลวมปลักหลวมบ่มีหยัง
พู้นอยู่พู้น พู้นพู้นหม้องอั่นเขาหม้องแม่ค้าเขาเจ้านั่งอยู่พู้น
ว่างั้นน่ะเพิ่นมาขึ้นเฮ็ดอิหยังบุน่ะ
ต้มไก่พี่น้อง
บอกกันยังสี่บ่ได้รับแล้วเนี่ยเอา
พ่อมอดเลา เป็นกุ๊กมื้อนี้ฝีมือ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะแห้งหรือไม่แห้งนะ <laughs> นั่น นั่นทักทายแล้วทักทายแล้วไปกวนเขาแล้ว ฮะ ไม่หยังไปหยังไปเฮ็ดอิหยังเขา นั่น
อยากหยังนำเขาโพดลักษณะนี้
เขาไปจับขา
นั่นนั่นอยากแนวกิน อยากแนวกินนำเขานั่น
โอ้
คันเลาอยาก
เขาบ่ให้กิน
เออคันเลาอยากเลาสิเป็นจั่งซี้ เลาอยากแนวกิน
หืม
ยังว่า ก็ตูดไปพู้นละเฒ่า
ไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่สาดหรอก
มันจะไหลมันบ่สาดแต่มันสิไหล ตูดยับเข้าไปพู้นละเฒ่า
จ้ะ
เออตูดตูดเจ้าตูด เจ้าโทรศัพท์วางไว้ก่อน เอาน้ำออกก่อนเถาะน้ำแพ็กน้ำออกไปก่อน
ดึงไปหอดจะได้เขาดึงไปหอดน้ำเจ้าก็ได้ผมดึงไปรถ
เอิ้นนี่ก็ได้ดอกไอ้ดวง
ลมมันสูง ดึงไปหอดใกล้ๆเจ้าหมด
นี่ก่อนก็ได้ดอกนี่ก่อนก็ได้ อือ
ขาเหียนได้บ่เลยขาเหียนนี่สิ
มื้อนี้พอหยุดมาอยู่ มาจอดอยู่โรงเรียนพี่น้อง ข้างในบ่มีหม้องอยู่
ขาเหียนมาแล้ว เป็นไรอ่ะ อะไรไม่
เอาไขควงมาเช็คตัวนี้ดิ
ไอ้กวางก่อนเช็คบ่ได้ติ
ตัวเช็คไฟน่ะ
มันบ่มีไขควงเช็ค
เห็นป่ะ
ไขควงขันรถทั่วไป
ใต้หลอดอย่างไรมาเสียบอ่ะมาเช็คดู
ใหม่แล้ว ใช้ไม่ได้
ขั้วไหม
ต้องถอดออก
ขั้วไหมเลยต้องเช็คขั้ว
นี่ยังเดี๋ยวใช้ไปเบิ้งปลั๊กไฟเขาลูกไปเบิ้งปลั๊กไฟเขามาต่อลูก แล้วโดนมีอันสายไฟอันนั่นบ่ มีไขควงไฟไหม ตอนนี้มาเช็คเช็คแล้วต่อจากที่เออมันติดแล้วเอา
นี่เด้
ไฟบ่แม่นไฟอันขมอดตั้งหาก
โอ้ไฟพญามอดต่างหาก
ไป เดินแล้วบอก
ติดบ่
มีแต่คนต่อสายไฟเอาเหยียบไฟ เหยียบสายไฟ
รถยายไล่
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดสิได้ต่อ
<laughs> ล่าสุดสายไฟไหม้พี่น้อง จั่งใดจั่งสิได้ใช้ไฟล่ะพี่น้องเอ้ยไฟไหม้สายไฟไหม้
สายอาจจะหลุดตรงนี้
สายไฟบ่พ่อใหญ่อิหยังก็
ไฟใส่แล้วห้องมือว่าง
หาเฮ้ย
วะ
อิหยังก็ไหม้
มันใหม่
ครัว
มันใส่หลายๆมันเลย ไม่
ใส่หลายๆล่ะต่อไป ผู้นั้นต่อไปผู้นี้ต่อไปอยู่ทางแม่ค้าเนาะ
แม่ค้าก็หลายพ่อแม่ค้า
แม่ค้าบ่แม่นร้านเดียวเดะน่ะพ่อ
แม่ค้าก็หลายพ่อแม่ค้า
มาแล้วบัดนี้ เฮ้ยตัวนี้เห็นแก้วป่ะนี่
เอ้ยติดบ่บักพ่อใหญ่
ของน้ำต้องไปทั้งพุ่นนะครับ
ใช่ว่าติดบ่ว่าซั่น บ่ติดดอกใช่เอ้ย
บ่ติดดอกแต่นี่บ่ได้เสียบจากนั้นอันที่เสียบแจ้งนี่มันเสียบจากไฟรถ เสียบแจ้งนี่เสียบจากไฟรถ
ยังไปไปยัง หิวเหรอ
เก็บกัน
ผมไปต่อข้างใน
นี่คนตกบ่ นี่งามเลย
มันจะเศร้าให้เราไหมเนี่ย
เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องต้มไก่ล่ะพ่อ
เขาเอิ้นแกงหยัง
ต้มไก่นี่แหละต้ม
ต้มไก่บ้านเฮานี่
แมนต้ม
แม่